รู้ก่อนเล่นแพ็กเกจน่าเติม และแต่ละแพ็กเกจทำอะไรได้บ้าง มีของอะไรบ้าง เพื่อให้ตัวละครของเราพัฒนาได้ไวมากขึ้น สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Soul Land New World ตัวช่วยสำคัญสำหรับคอเกมสายฟาร์ม UgPhone UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นปล่อยบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็นตัว GVIP ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาทเท่านั้น แต่ตัว GVIP เขาจะมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น ยังไงผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะครับสำหรับ UgPhone ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เพื่อเอาส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง คอเกมสายฟาร์มปล่อยบอทไม่ควรพลาด UgPhone อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากการเล่นในช่วง CBT ซึ่งแพ็กเกจอาจจะมีปรับเปลี่ยน หรือจะมีเพิ่มเติมนะครับ ตอนเปิดจริงอาจจะมีพวกแพ็คเด้งเพิ่มเติมเข้ามาด้วย แต่ถ้าถามถึงว่าแพ็คไหนคุ้มบ้าง ก็จะค่อนข้างมีหลากหลายแพ็คที่คุ้ม อย่างแพ็คจากโบนัส นั่นก็คือสิทธิ์รายเดือน คืนกำไรแบบ 2,000% บัตรรายเดือนสุดหรู ถ้าเราเติมเนี่ยเราก็จะได้เลยนะครับคริสตัลม่วง 300 และคริสตัลรับสมัครอีก 3 เม็ด ส่วนเพชรเราจะได้รับทุกๆวัน 180 อันนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณ 150 บาทหรือ 170 บาท การที่เราเติมแพ็กเกจรายเดือนเราก็จะได้สิทธิพิเศษ ป่าล่าวิญญาณบวก 1 ป่าล่าวิญญาณจะอยู่ที่เมนูการผจญภัย เวลานั้นถ้าเราอยากจะหาพวกวงแหวน หรือฟาร์ม EP หาพวกวัสดุเราต้องลงป่าล่าวิญญาณ หลังๆก็จะมีผลมากขึ้น เพราะเวลานั้นถ้าเราลงไปฟาร์มวงแหวน เขาจะมีช่วง gap ความห่างของระดับปีของวงแหวนอยู่ ฉะนั้นการที่เราเติมแพ็กเกจนี้ช่วยให้เราพัฒนาได้ไวมากขึ้นนะครับ นอกจากป่าล่าวิญญาณแล้วยังมีทีมล่าวิญญาณ อันนี้จะเป็น dungeon แบบทีม จะอยู่เมนูเดียวกันนะครับป่าล่าวิญญาณ แต่อยู่ในส่วนของหัวข้อตั้งทีมล่าวิญญาณจากตรงนี้ พวกนี้เราก็จะได้วัสดุของสหาย เวลานั้นถ้าเราอยากจะหาของสะสม เพื่อบวกโบนัส status การที่เรามีชิ้นส่วนพวกนี้จะค่อนข้างสำคัญมากๆ ถึงแม้ว่าแพ็คนี้อาจจะไม่ได้เห็นผลในทันที แต่จะมีผลในระยะยาว เพราะว่าคริสตัลฟ้าโดยรวมเราก็จะได้ถึง 5,400 และเรายังเอาคริสตัลม่วงเนี่ยไปซื้อของอื่นๆได้ ต่อมาก็จะเป็นแพ็กเกจบัตรรายเดือนนะครับ ก็อยู่ประมาณ 9.99 เหรียญหรือ 300 กว่าบาท คืนกำไร 1,500%เวลาเราซื้อเราก็จะได้รับทันทีเลยนะครับคริสตัลม่วง และเวียนหัว 30 วัน อันนี้จะเป็นแฟชั่นนะ เอามาใส่ได้ ส่วนเพชรเราจะได้ทุกๆวันนะครับ อีกวันละ 300 และสำหรับสิทธิ์เพิ่มเติม เราก็จะได้ลงป่าล่าวิญญาณเพิ่มเติม 1 ครั้ง ทีมล่าวิญญาณเพิ่มเติมอีก 1 ครั้ง และรับสมัครคริสตัล10 จำกัดซื้อรายสัปดาห์ อันนี้ก็จะอยู่ในเมนูมอและมอรายสัปดาห์นะครับ จากตรงนี้คริสตัลรับสมัครสามารถเอาไปเปิดสุ่มตัวละครในตู้ rate ธรรมดาได้ การที่เราเติมพวกนี้อาจจะต้องเติมเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยสำหรับแพ็กเกจจำกัดเวลา จะเป็นแพ็คนี้เลยครับแพ็ครับสมัครเซิร์ฟเวอร์ใหม่จะได้คริสตัลรับสมัครอีก10 เม็ดเวลาเราเติมแพ็คพวกนี้เรียบร้อยเรายังสามารถมารับของรางวัลการเติมเงินครั้งแรก60คริสตัลวันที่1เนี่ยเราก็จะได้รับวงแหวนพันปีแต่นี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของดีจะอยู่ที่ตรงนี้ครับประดับหูมหากาพย์ซึ่งก็จะมีคะแนนและก็ค่า status แบบสุ่มมาให้เราได้ด้วยแต่ไม่สามารถขายได้นะแล้วก็จะมีในส่วนของพวกชุดแฟชั่นทั้งทรงผมและเสื้อผ้าส่วนวันที่2เนี่ยเราก็จะได้เป็นตัวอัญเชิญการ์ดวิญญาณวันที่3นะครับจะได้การ์ดวิญญาณหูเรียนหน้าซึ่งถ้าเราเติมพวกบัตรรายเดือนด้วยใช่ไหมครับเราจะได้รางวัลการเติมเงินครั้งแรกสุดคุ้ม250คริสตัลม่วงวันที่1เนี่ยจะได้เป็นสหายสายโจมตีหมู่หมาหงจิ้นตัวนี้สามารถใช้ได้ยาวนะแล้วก็ประหยัดในการหาชิปเศษไปได้ด้วยอย่างน้อยเราได้มาแล้วนะครับ1ตัวจากตรงนี้แล้วก็จะมีของสะสมสหายของทะลวงวันที่2ก็จะได้รับเป็นคริสตัลรับสมัครและวันที่3จะได้เป็นแฟชั่นแบบนี้นะครับเอาไว้ใส่หัวนอกจากนี้ก็ยังมีโบนัสการเติมเงินถ้าเราเติมถึงยอดในการที่เราจัดบัตรรายเดือนและแพ็ค60คริสตัลของรางวัลโดยรวมที่เราจะได้รับก็จะอยู่ที่สะสม 1,000 คริสตัลม่วงจากตรงนี้นะครับเราก็จะได้สหายถังซานมาฟรี1ตัวถ้าเราไม่ได้เติมเยอะก็สามารถเอามาแบกด่านได้ก่อนช่วงแรกแล้วค่อยไปต่อยอดเพิ่มเติมในอนาคตถึงแม้ว่าจะหาของยากหน่อยแต่เขามีตู้ rate up อยู่ส่วนถ้าเรามีงบเพิ่มเติมนะครับบอกเลยว่าอาจจะต้องบานปลายนะเพราะว่าแพ็คที่คุ้มค่าก็จะมีอีกหลายแพ็คอย่างเช่นกองทุนเติบโตอันนี้เมื่อเลเวลของตัวละครเราถึงเราก็จะได้รับเพชรแต่เราสามารถเติมทีหลังได้เพราะเลเวลจะถูก limit จำกัดอยู่ในแต่ละวันเขาจะมี limit เลเวลของเซิร์ฟเวอร์อยู่ตรงนี้วันแรกวันที่1นะครับก็จะปลด31วันที่2ก็จะปลด35วันที่3จะปลดเลเวล39ฉะนั้นถ้าไม่รีบอันนี้เอาไว้ก่อนทีหลังแล้วก็จะมีของรางวัลชิงหลัวอันนี้จะเป็นการท้าทายฝึกจำลองทะลวงชั้นลับของกำนันอันนี้ถือว่าเป็น1แพ็คที่คุ้มนะครับเพราะการไต่หอไม่ได้ยากเท่าไหร่ในกรณีที่เรามีตัวละครแบกดานหรือเล่นอาชีพที่ค่อนข้างได้เปรียบหรือชนะทางอย่างเช่นเซียวอูนอกจากเราจะได้คริสตัลฟ้าแล้วยังได้คริสตัลรับสมัครตัวละครเอามาเปิดสุ่มเพื่อพัฒนาหรือดันพลังได้เยอะมากขึ้นนะครับจากแพ็กเกจนี้เชียร์รองลงมาจากสิทธิ์รายเดือนแล้วกันเนาะส่วนของที่เราจะได้อยู่แล้วก็คือของรางวัล level up อันนี้เราได้โดยไม่ต้องเติมนะครับแค่เลเวลเรา up ส่วนต่อมาคือการเติมเงินเนี่ยเขาก็จะมีเติมเงินแบบเราจะได้คริสตัลสีม่วงและของรางวัลในการเติมเงินครั้งแรกเป็นของแถมเราจะได้เป็นคริสตัลฟ้าแต่เนี้ยมันอาจจะได้ค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับซึ่งเพชรพวกนี้เราสามารถเอาไปซื้อของได้อย่างเช่นหินถามจันจำกัดจำนวนการซื้อรายสัปดาห์อยู่ที่10ก้อนหรือถ้าเราอยากได้เหรียญวิญญาณก็ใช้ซื้อการ์ดแพลตินัมและยังมีใบเงินที่จะได้เงิน1ล้านโดยใช้คริสตัลฟ้าในการซื้ออันนี้จะเป็นพวกลดราคานะครับซื้อแล้วคุ้มอัปเกรดตัวละครได้เยอะเพชรฟ้าที่ใช้คุ้มๆอีกก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยครับรางวัลจำลองเพราะว่าจะเป็นกล่องแบบลดราคาเราจะซื้อได้ของที่ได้ใช้นะครับเป็นพวกคริสตัลคู่มือฝึกวิญญาจารย์สูงพระสุธาอะไรพวกนี้เนี่ยของที่ได้ใช้ทั้งนั้นเลยถ้ามีคริสตัลฟ้ายังไงก็ต้องซื้อแต่แพ็กเกจพวกนี้จะเด้งมาเมื่อเราผ่านเงื่อนไข หรือแพ็กเกจคัดสรรจะซื้อของได้จำกัดจำนวน จะมีทั้งตั๋วอัญเชิญการ์ดวิญญาณ ผนึกแตกคิตันฟ้า คิตันในการทะลวง แพ็กเสริมเสบียง มีเพชรม่วง เพชรฟ้า สามารถเอามาซื้อได้นะครับ ซื้อให้หมดได้เลยยิ่งดีนะ เพราะยังไงก็ได้ใช้ในการอัปเกรดอยู่แล้วนะครับ เลเวลถึงแล้วก็ไปซื้อพวกนี้ต่อ กลับมาต่อนะครับ ในส่วนของแพ็กเกจจำกัด อันเนี้ยเราจะซื้อได้จากการเติมเงินเท่านั้น ถ้าเราจะเติมมากกว่า 35 บาท หรือ 1 เหรียญ ก็จะมีพวกแพ็กเกจตีบวกอุปกรณ์ชุดใหญ่ ซึ่งเราจะได้ทรายขาวถึง 300 ก้อน ทรายขาวเราสามารถเอามาตีบวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับได้ค่อนข้างไกลในช่วงแรก อย่างต่ำก็บวก 6 ทุกชิ้นแล้วนะครับเผลอๆได้บวก 8 ด้วยซ้ำจะมีความต่างในการอัปเกรดค่อนข้างเยอะ ถึงแม้ว่าทรายขาวเราจะสามารถหาได้จากหลากหลายช่องทาง และถ้าเราขยันตกปลาหน่อยก็จะแลกรับได้ แต่มันได้น้อยนะครับ การที่ซื้อเติมมาก่อน จะเติบโตได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ส่วนถัดมานะครับจะเป็นแพ็คอาวุธลับเลือกเอง อันนี้เราสามารถเลือกอาวุธให้กับสหายตัวไหนก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นถังซานค้อนที่เขาจะใช้เป็นค้อนยักษ์ซึ่งจะปลดความสามารถให้ตัวละครเนี่ยแบกด่านได้ค่อนข้างเยอะ หรือถ้าเราไม่ได้เล่นถังซานค้อน เรายังสามารถไปเลือกตัวอื่น อย่างเช่นของหมาหงจิ้น หรือนิ่งหลงหลงที่เป็นจี้แก้ว วิจิตมีไต้มู่ไปนะครับตุ๊กุป๋อหรืออย่างกู้หลงตัวละครใหม่ที่ยังไม่เข้า มีหัวลินน่าสุยปิงเอ๋ออะไรพวกนี้ครับเฉินชิน แต่ถ้าซื้อแล้วเห็นผลเลย ยิ่งถ้าเราเล่นเป็นสายกะเติมอยู่แล้วค้อนยักษ์ยังไงก็คุ้ม เพราะกว่าที่เราจะได้อาวุธเฉพาะของตัวละคร บอกเลยว่าได้ค่อนข้างยาก ถ้าเราเติมไม่มากพอ อีกอย่างแพ็คนี้มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ถ้างบประมาณไม่เยอะ อย่างที่เกินเติมแค่บัตรรายเดือนก็พอแล้ว แต่ถ้ามีงบสัก 4-5 พันหรือ 6,000 แพ็คนี้ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าตัดสินใจมากๆ ส่วนแพ็คอื่นๆ ยิ่งมีเงินเยอะ เราก็จะยิ่งเก่งก่อน เก่งมากกว่าคนอื่น ถึงแม้ว่า late game คนอื่นๆ จะสามารถหาได้หรือสายฟรีหาได้ แต่ในช่วง 7 วันแรกเราก็สามารถนำไปได้โขแล้ว อย่างนี้เลยครับแพ็คจิตเทพปีศาจใหญ่ เราจะได้จิตเทพปีศาจซึ่งความสามารถของเอฟเฟกต์พลังภายใน หลังเข้าต่อสู้ค่า SP สูงกว่า 50% damage ที่สร้างก็จะเพิ่มขึ้น 5% และถ้า SP ต่ำกว่า 50% จะได้รับ damage ลดลง นอกจากนี้ยังมีเอฟเฟกต์3ดอก ความเสียหายที่เพิ่มขึ้น และการลดความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 2%พลังภายในก็จะอยู่ที่เมนูการเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ เวลานั้นเราสามารถใส่ได้เลือกสายและยิ่งสามารถอัปเกรดเพิ่มระดับคะแนนจากตรงนี้นะครับ อัปเกรดไปได้เลยนะค่าพลัง SP ก็จะเพิ่มเยอะขึ้น แต่ก็ขึ้นอยู่กับอันนั้นๆด้วยอ่ะผมอัปเกรดไประดับ 5 ก่อน เพื่อปลดล็อกออฟของพลังภายในคัมภีร์ในส่วนนี้ อย่างที่เห็นว่าเขามีรูปค้อนประกอบด้วยจิตสำนึกเทพ เวลาเราเก็บรวบรวมของสายนั้นๆน่ะจะปลดความสามารถได้เยอะขึ้น เมื่อเราเปิด 4 เปิด 8 เปิด 12 เปิด 16 อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึก โดยรวมแล้วมันมีความสำคัญนะครับ แต่บอกเลยว่าแพ็คเนี้ยราคาสูง ถ้าจำไม่ผิด 4.99 เหรียญมั้ง เงินไม่ถึงอย่าเติม แพ็กเกจต่อมานะครับที่จะทำให้เราก้าวกระโดดในเรื่องความเก่งก็จะเป็นแพ็กเกจสุดคุ้มจากตรงนี้ที่เราต้องซื้อเลยก็จะเป็นพวกนี้ครับตั๋วอัญเชิญการ์ดวิญญาณแต่ถ้าเราไม่ซื้อก็ได้นะข้อดีของตั๋วอัญเชิญการ์ดวิญญาณเราสามารถมาเปิดสุ่มอัญเชิญเพื่อตามหาการ์ดวิญญาณระดับ EX ได้นะครับการที่เราได้ระดับ EX มาก่อนจะทำให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้นเพราะส่วนมากระดับ EX จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะมากกว่าแบบปกติยิ่งเวลานั้นถ้าเราไปทำการเลื่อนขั้นสู่ระดับที่สูงมากขึ้นจะได้ออฟความสามารถและพลังเริ่มต้นโคตรเยอะถึงแม้ว่าระดับพื้นฐานสีฟ้าเนี่ยเราสามารถทำการเลื่อนขั้นเป็นระดับที่สูงขึ้นได้แต่ยังไงตั้งต้นระดับ EX ก็จะดีมากกว่าและถ้าเราทำตามเงื่อนไขปลดล็อกด้วยแล้วพวก critical จะดันไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับยิ่งเป็นสายโจมตีนะถ้าไม่รีบเราก็สามารถหาได้หรือฟาร์มดานเพื่อค่อยๆวิวัฒนาการมาก็ได้นะครับหรือเก็บเพชรเอาไว้ไปเปิดสุ่มได้เหมือนกันส่วนใหญ่พวกแพ็คสุดคุ้มพวกนี้มันต้องซื้อตามความจำเป็นนะครับรวมถึงแพ็คคอลเลกชันเช็คเช่นเดียวกันก็ต้องซื้อตามความจำเป็นเพราะของโดยส่วนมากหาได้อยู่แล้วแต่แค่จะหายากและใช้เวลานานฉะนั้นแพ็คที่เชียร์ต่อมาก็จะอยู่ที่เมนูกิจกรรมจะอยู่ที่แพ็คพิเศษถ้าเข้ามานะถ้าเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับพวกนี้จะค่อนข้างคุ้ม10 ครั้งสุดคุ้มซื้อไปก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้าอยากเติบโตไวๆก็เหมาหมดเพราะว่าจะได้ที่เปิดสุ่มเยอะอันนี้จะเอาไว้เปิดสุ่มตู้รับสมัครแบบ rate up จะอยู่ที่เมนูด้านบนตรงนี้นะครับจำกัดเวลาเพราะแต่ละตู้เนี่ยจะใช้ที่เปิดสุ่มแตกต่างกันนะแต่ถึงแม้ rate up เราก็สามารถใช้เพชรฟ้าในการซื้อได้แต่ถ้าเพชรฟ้าเรามีไม่พอในช่วงแรกซื้อพวกนี้ไปก่อนและรีบทะลวงค้อนห่าวเทียนถังซานให้ขึ้นสู่5ดาวส้มเขาจะได้พลังค่อนข้างเยอะเวลานั้นถ้าเราไต่หอเนี่ยจะไปไกลบวกกับถ้าเราปลดอาวุธด้วยแล้วนะครับเน้นหลักๆเลยก็คือ5ดาวส้มก่อนเพราะถ้าเราจะไปดาวรุ้งหรือดาวสีฟ้าอันนี้ต้องใช้ชิปเซตของตัวละครเยอะมากขึ้นซึ่งมันอาจจะไม่คุ้มในการเติมเพิ่มถ้าไม่เหลือพอนะไม่ต้องไปจัดแพ็คใหญ่พวกนี้จัดแค่แพ็คเล็ก10ครั้งถัดมาจะอยู่ที่เป้าหมาย7วันเขาจะมีแพ็กเกจสุดคุ้มในแต่ละวันที่พวกนี้จะได้ตั๋วอัญเชิญการ์ดวิญญาณแล้วก็ที่อัปเกรดนะครับผนึกแตกสีฟ้าอันนี้คุ้มมากฉะนั้นโดยรวมเลยนะครับถ้าให้สรุปที่มีคุ้มจะมีสิทธิพิเศษรายเดือนถึงแม้ว่าจะเห็นผลได้ช้าแต่ถ้าเรากะเล่นทุกวันอยู่แล้วเติมได้นะครับต่อมาก็จะเป็นแพ็กเกจจำกัดเซิร์ฟใหม่ราคาพิเศษต้อนรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับจากตรงนี้เพื่อเอาของการเติมเงินสะสมส่วนถ้าเราเติมมากกว่านั้นให้ไปเติมพวกแพ็ครายวันที่เราสามารถเลือกของที่จะใช้งานได้หรือของที่เราต้องการได้แต่อันนี้จะใช้แค่คริสตัลสีม่วงแล้วก็ไปเติมพวกของขวัญชิงหลัวเพื่อเอาเพชรสีฟ้าหลังจากที่เราผ่านหอและมาเติมเป้าหมาย7วันส่วนถ้างบเยอะมากกว่านั้นเข้าร้านค้ามอจำกัดเวลาและซื้อแพ็กเกจตีบวกอุปกรณ์อันใหญ่และจัดต่อด้วยแพ็คอาวุธลับเลือกเองและเอาเพชรที่มีไปซื้อของล้ำค่ามอรายสัปดาห์พวกคริสตัลรับสมัครตั๋วอัญเชิญการ์ดหยกอัมพันธ์ทรายขาวของในการสร้างอุปกรณ์สีแดงที่เวลานั้นเราสามารถมาแลกจากตรงนี้ได้นะครับสำหรับอุปกรณ์สุดเทพบวกพลังโคตรเยอะแล้วไปจัดต่อด้วยรางวัลจำลองแพ็คคัดสรรหลักๆจะมีเพียงเท่านี้ถ้าเติม 1,000 น่ะก็สนุกได้แล้วแต่ถ้าสนุกมากกว่านั้นอาจจะต้องเติมประมาณ 6,000 หรือ 5,000 กว่าบาทนะครับเพราะเราจะได้ในส่วนของเติมเงินรางวัลจะได้ชิปเศษของตัวละครถังซานค้อนฮาวเทียนและเมื่อเติมครบ 10,000คริสตัลสีม่วง จะได้เครื่องประดับไร้เทียมทานนะครับแบบเลือกเองจะเลือกสร้อยหรือแหวนก็ได้ แต่แหวนเนี่ยจะบวกค่า cri damage ให้ค่อนข้างเยอะ และยังมีเลเวล critical บวกเพิ่มเติมด้วยนะครับส่วนสร้อยเนี่ยจะได้พลังโจมตีกับแม่นยำจะเพิ่มขีดจำกัดของ SP ถ้าเราเล่นสายถึกๆหน่อย หรือสายยืนชนนะครับก็ไปซื้อสร้อยได้ เพราะว่าจะได้โล่เพิ่มเติมทำให้ตัวละครเนี่ยยืนได้ง่ายมากขึ้น แหวนจบไวสร้อยโหดขึ้น นอกเหนือไปกว่านี้ก็จะเป็นการเติมแบบบานปลายนะครับถ้าถึง 20,000คริสตัลม่วง จะได้ชิปเศษถังซานอีก 50 30,000คริสตัลม่วงจะได้อีก 50 ถ้าไปถึง 50,000คริสตัลม่วง 20,000 กว่าบาท ก็จะได้อาวุธเฉพาะของตัวละครค้อนยักษ์และก็ของแถมเพิ่มเติม ถ้าถึง 75,000 จะได้ค้อนยักษ์มาอีกหนึ่งถ้าถึง 100,000 จะได้ตาศักดิ์สิทธิ์สังหารนะครับ 108,000 จะได้ตาแล้วก็ที่แปลงเปลี่ยนเป็นชิปเศษระดับ SSR ตัวไหนก็ได้อีก 150 เหมือน 3 ตัว แต่อันนี้ยังต่ำๆก็ 80,000 แล้วนะ ส่วนถ้าถึง 300,000คริสตัลม่วงนะครับก็จะได้นี่เลย การ์ดวิญญาณล้ำค่าที่เป็นอีกขั้นของการ์ดวิญญาณ มีความสามารถด้วยนะ พวกทักษะกดใช้ คือถ้าได้มาก่อนยังไงก็เก่งกว่าสำหรับพวกนี้นะครับ เพราะเป็นตัวแบกเริ่มต้น และอัปเกรดได้ถึงเลเวล 20 ได้ทั้งค่า status ตั้งต้น และคะแนนสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 7,400 ต่างจากการ์ดวิญญาณแบบปกติไปค่อนข้างไกลโข และยังมีตรงนี้ด้วย วิญญาจารย์ขั้นสูงได้อีก 20 นะครับ และแก่นสาร SP เอาไว้ล้างให้กับการ์ดวิญญาณระดับ UR ถ้าแพ็คที่มีนะตอนนี้มันจะมีประมาณนี้ ส่วนแพ็คเด้งอ่ะผมว่าน่าจะคุ้มมากกว่านี้นะครับ อย่างว่าอันนี้เป็นช่วงแค่เซิร์ฟเวอร์ทดสอบ ก็พามาดูแพ็คที่คุ้มค่าประมาณนี้ ว่าถ้าเปิดจริง ๆ แล้วจะเป็นยังไงบ้าง หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปละครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ